อ่ะนี่ครับกินข้าวอิ่มแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเลี้ยงข้าววันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาลุงพล เราเดินมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ
อ่าสวัสดีครับท่าน
อ่ะยืนเลยครับผมยืนเลยครับไปยืนตรงนี้ฮะ มามามาถามข่าวหน่อย
แต่ว่ามีเสียงไม่เป็นไร
เชิญเชิญเชิญยืนตรงนี้ เห็นเวทีด้วย
วัดจะดีมีรากฐานเพราะบ้านช่วย
โอ้ย ไอ้ยืนทำไมอ่ะ
เอามีคนถามถึง
บ้านจะสวยเพราะมีวัดช่วยขัดส
ลุงพล
ครับผีม
เป็นยังไงบ้างวันนี้แต่งตัวหล่อมาเลย
บ้านและวัด้
โอ
ผลัดกันช่วยด้วย
ก็เหมือนเดิมเลยแหละ
ออกมากี่โมง
ไมตรี
มาถึงนี่ประมาณเที่ยงครึ่ง
ทั้งสองด
มาถึงเที่ยงครึ่ง
ี ช่วยกันสุขสันต์เอ่ย
ได้ยินข่าวว่ากว่าจะออกจากบ้าน
ขอนอบน้อม
คือ ต้อง
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันนี้มาก วันนี้แม่บ้านให้ตังค์มาเท่าไหร่ครับ
อ๋อห้าบาท
ขอนอบน้อมแด่องค์หลวง
ห้าบาท <laughs>
มีน้ำมันแล้ว
พ่อแดง
อ๋อเหรอ แต่น้ำมันเต็มถังแล้ว
ขอนอบน้อม
วันนี้น้ำมันเต็มถังแล้ว
แด่องค์
รอบที่แล้วให้สามบาท
หลวงพ่อ
เราก็
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ได้ น้ำมันก็เต็มถังเหมือนกัน
อดีตบูรพาจารย์
เมื่อวันนั้นเป็นไงบ้างงานบวช
ขอนอบน้อมแด่องค์หลวงพ่อพระปรัชมณีวัฒโน
ดนตรี
เจ้าวาด
สู้มันเนี่ย
วัดใหม่ห้วยลึก
สู้สอนสุพรรณไม่ได้
รูปปัจจุบัน
สอนสุพรรณเพราะกว่า
ขอนอบน้อมแด่คณะสงฆ์สามเณรทุกรูป
จริงเหรอฮะ ยังไงฮะ
เจริญสุขสวัสดีศรัทธาสาธุชน
มันเป็นยังไงสอนสุพรรณ
สอน
ดนตรี
ทุกคนทุกท่าน
สุพรรณเขา เสียงเขา
งานประจำปีปิดทององค์หลวงพ่อ
แน่น แบบแน่นลึกสุขุมอะไรแบบเนี้ย
โอ
แดงวัดใหม่
้
แบบมันฟังแล้วมันเพลิน
ห้วยลึก
พอต้นข้าวร้องมันมันเข้ากันได้
ราตรีที่สองของงาน
เข้ากับเสียงต้นข้าวดนตรีของสอนสุพรรณ
ในวันพฤหัส บดี
ใช่
โอ้
ที่สิบห้าของเดือนมกราคม
ก็ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าต้นข้าว อยู่ก็
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อยู่กับวงตรีสอนสุพรรณนะแข่งกับใครก็ได้
เหรอ
ขณะนี้เป็นเวลาโดยประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาโดย
ลุงพลการันตีเลย
การันตีเลยลำไยก็ลำไยเถอะ
ประมาณ ก็มีคณะ
ลำไย
แม่ค้านะก็มาจัดเตรียมตั้งร้านเปิดร้านกัน
ที่ทางเหนือนะ ลำไยโลละห้าบาทนะลำไยโลโลเท่าไหร่
นะครับ เวลาในขณะนี้ก็
ผมไปต่อไม่เป็นเลยเนี่ยลุงพูดอย่างนี้
ก็จะเปิดโอกาสนะครับให้กับทางด้านของมหรสพต่างๆได้ทำการทดลองระบบ
เออ โอ้ โอ้โอเคครับลุงพลครับ เออผมไม่ไหวแล้ว ฮะ
เอาเรื่องจริงนะ
นะครับได้ทำการทดลองระบบ
นี่ เมื่อ
ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงนะ
มา วันนั้นอ่ะ มันมัน
ทีมงานของดนตรี
มันขึ้นร้องเพลงแรกผมก็กลับแล้วว่าฟังไม่ได้
สอนสุพรรณโชว์สำหรับในคื
โอ้
ไอ้ลำไยอ่ะ
นของวันนี้ ทีมงาน ดนตรี ยักษ์ใหญ่
ลุงพล วันนี้อยากฟังกี่เพลง
ทายาท สอนเพชรสอนสุพรรณจากทีมงานของสอนสุพรรณโชว์
ชอบฟังเพลงไหนวันนี้ถ้าขอเพลงนี้อยากฟังอยากขอเพลงไหน
ก่อนไม่รู้ว่าเขาร้องอะไรก็ฟังงั้นแหละ
พร้อมไปด้วยศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว
อืม ขอให้ร้องกับสอนสุพรรณฟังได้ทุกเพลง
สุปริยา
อ๋อ
นะก็ในตอนนี้
อืม
แต่ว่าพร้อม
สุดยอดเลยครับนี่ฮะ เอฟ ซีตัวยง
จะทำการทดลองระบบ
แล้วแล้วไปว่า
ก็เชิญได้เลย
มีคนถามมาว่า
งานสองงานสองไปว่า
หน่วยฉายภาพยนตร์
งาน
ทัน
ทั้งสองหน่วย
มีคนถามว่างานสองลุงไปไหม
นะจะเปิดระบบ
อาจจะกลับ
ทดลองระบบเสียงก็เชิญได้เลย
จะกลับ
เพราะว่า
นาฏดนตรีหรือว่าลิเก
ไปก็
นะท่านจะลองระบบ
พอจะหาที่จอดได้เขาก็ร้องแล้ว
นะก็เชิญได้เลย
แล้วพรุ่งนี้ไปไหม
นะครับ เวลาในขณะนี้ก็ สิบเจ็ด
พรุ่งนี้ใช่
พรุ่งนี้โตโยต้าโตโย
นาฬิกา
พรุ่งพรุ่ง
ต้า
ให้เวลาทดลองระบบหนึ่งชั่วโมงนะ
นี้ ไอ้นี่ก่อนไหมเหรอ
โตโยต้า
จนถึงเวลาสิบแปด
โรต้าก่อนเหรอ
โตโยต้าบิท
นาฬิกา
โรต้าก่อน
นะครับเมื่อ
ฮะ
แล้วแล้ว
ถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาท่านก็
แล้วโลตัสเหรอ
แล้วก็โลตัส
ยุติ การทดลองระบบทั้งหมด
แล้วก็
อ่า
ให้กับกองอำนวยการ
อ่า
น้องแขม
เพื่อชี้ทางออกบอกทาง
น้องแขม
อ้าวแล้วไอ้เล่งเนยี่ไม่มีเหรอตกลงอะ
บุญให้กับศรัทธาสาธุชน ได้ร่วมบุญ
เลิกเหรอ
ที่ไหน
เล่งเนยี่วัดวัดเล่งเนยี่
นะในการปิดทอง
ก็นั่นแหละวัดนิวเยียแหละ
องค์หลวงพ่อแดง
อ้าว
อันเดียวกัน
ที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถของวัดใหม่ห้วยลึกของ
ไม่ใช่ ไอ้ไอ้วัดน้องแขมก็น้องแขมนะ
ใช่
เรา
ถ้าเล่งเนยี่ก็เล่งเนยี่นะไม่เกี่ยว
ในขณะนี้ก็มีเวลา
ใช่
ไม่ใช่คนละคนละวัดกัน
ให้ท่านได้ลองระบบหนึ่งชั่วโมงโดยเฉพาะ
เห็นเขาบอกว่าแถวโตโยแถวโลตัสโลตัสอ่าไซน้อย
ทีมงานสอนสุพรรณโชว์
อ่านั่นรถตัดใจน้อย
นะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบว่าท่านมีเวลาในการลองระบบในขณะนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา
พรุ่งนี้ ถ้าเจอ เอฟซีหน้าเวทีอยากจะเจอใคร
ผมไม่ผมไม่รู้จักอ่ะ
นี้จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา
เอา
ผมไม่รู้จักใคร
เมื่อถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาก็ให้ท่านหยุดในการลอง
งั้น ฝากเอฟ ซีหน่อยถ้าใครเจอลุงพลฝาก
ไม่
ระบบ
ทักทายลุงพลด้วย
ไม่ไม่ไม่
เพื่อให้กับกองอำนวยการได้ใช้
ฮะ
บอกเขาที่บอกว่า
เสียงประชาสัมพันธ์
วันนี้ให้รีบมา
นะและกองอำนวยการ ก็จะใช้เสียงประชาสัมพันธ์จนถึง
เขาขายบัตรล่วงหน้าไป พันห้าร้อยตัว่แล้ว
ช วงเวลายี่สิบนาฬิกาโดยประมาณซึ่งในคืนวันนี้
เหรอ วันนี้เขาขายบัตรล่วงหน้าพันห้าร้อยตัวแล้ว
หมดไปแล้ว
น้องต้นข้าวสุปรียา
บัตรหมดไปแล้ว
จะขึ้นโชว์ด้านบนเวที
แสดงว่าใครมา
มาช้าก็ยืนเอาอะพูดง่าย
สอนสุพรรณในคืนวันนี้ทราบว่าขึ้นใน
บัตรเท่าไหร่ลุงพล
ๆก็
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสองทุ่ม
อะไรนะแปดสิบยี่สิบก็ร้อย
นะ
แสดงว่าเขาขาย
นึงแหละ
เมื่อถึงเวลายี่สิบนาฬิกา
บัตรหมดไปแล้ว ใครมาหลังก็ไม่ต้องซื้อตั๋ว
นะครับ มหรสพทุกประเภท
ก็ไม่รู้เห็นเขาคุยบอกบางทีก็เปิด
ยังนะยัง
เปิดเลย
ไม่เปิดโอกาสให้ท่านได้ใช้เสียงโดยเฉพาะ
อ๋อซื้อเหมือนเดิมอ่ะเนาะเงินเข้าวัดเนาะยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ
ทีมงานภาพยนตร์และลิเก
เออ
นะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้
เออ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่โกหกนะเรื่องจริงนะเนี่ย
ท่านได้ทราบด้วย นะเวลายี่สิบนาฬิกาน้องต้นข้าวจะขึ้นโชว์ผลงาน
ไอ้ กรรมการเขามาเล่าให้ฟัง
ที่ด้านบนเวทีของสอนสุพรรณโชว์
เขาขายล่วงหน้าไปแล้วพันพันห้าร้อยตัว
อ๋อ
ในขณะที่น้องต้นข้าวขึ้นบนเวทีสอนสุพรรณโชว์
เรื่องจริง
ขายหมดพันโต๊ะทั้งหมดวันนี้พันห้าร้อยตัว
มหรสพต่างๆก็จะงดการใช้เสียง
หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าเอามามามาพันห้าร้อยตัวคือหมดไปแล้ว
นะครับ จะมาใช้เสียงกัน อีกครั้งหนึ่งก็หลังจากที่น้องต้นข้าวลงจาก
โต๊ะหมดไปแล้วใครมาทีหลังก็ตั๋วยืน
คือตั๋วยืนยังไง
เวทีแล้ว ก็จะให้
ก็เหลือ
อ๋อ
ทางด้านของมหรสพต่างๆได้สมโภช
เก้าอี้หลงเหลงแค่นั้นนั่นนั่นเหลือประมาณห้าสิบตัวแล้ว
องค์หลวงพ่อแดงสำหรับในคืนวันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์
อ๋อเหลืออยู่ห้าสิบตัวตรงนู้น ตรงนู้น ที่มุมนู้นคือห้าสิบตัว
แจ้งให้ได้รับทราบในโอกาสนี้ด้วย
แต่ว่าพันห้าร้อยตัวหมดไปแล้ว
นะครับก็เป็นคำฝากประกาศจากท่านนาย
หมดไปแล้ว
ครับผม
กระหงแพรอัด
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างฟังเพลงน้องต้นข้าวดีขึ้นเรื่อยๆไหมชีวิต
นายกการบริหารส่วนตำบลสวนป่านะ นะครับทางด้านของท่านประธานการดำเนินงาน
รู้สึกเป็นหนุ่มขึ้นแล้วนี่
นะครับสำหรับในคืนวันนี้
ผมเริ่มเริ่มดกดำแล้ว
นะก็เพื่อ
มาแรกผมขาวกว่านี้อีกนะเนี่ย
จะได้ต้อนรับ พี่น้องนะ
<laughs> รู้สึกเป็นหนุ่มขึ้นนะลุงพลเนี่ย
แฟนคลับเอฟซี ของน้องต้นข้าว ที่จะมา
หยอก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 ลุงพลนะฮะทุกคน
ร่วมรับชม หรือว่ามาร่วมรื่นเริง
หยอกลุงพล เอา
ไม่ให้ให้
กับ สอนสุพรรณ
โอ้
รีบมาบอกเขาให้
โชว์
ตั้งแต่ฟังเพลงต้องต้นข้าวใส่โรเล็กเลย
มาร่วมชมน้องต้นข้าวมาให้กำลังใจน้องต้นข้าว
บอกเขาว่าให้รีบมา บอกเขา
อ๋อให้รีบมา
นะครับก็จะเปิดโอกาสให้กับน้องต้นข้าวได้โชว์
เออนาฬิกาสวยเลยโชว์ เอฟ ซี ดูหน่อย
โอ้
การ
ย
โอ
แสดงได้เต็ม
ของเก่าแล้ว
้
ที่
ใส่เป็นยี่สิบปีแล้ว
นะครับก็จะให้หน่วยทุกหน่วยนะได้หยุดการใช้เสียง
จริงเหรอยี่สิบปีเหรอฮะ ใส่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยเหรอเนี่ย
นะครับใน
ก็
โอ้นาฬิกาสวยจริงครับทุกคนเนี่ยฮะ
ช่วงเวลายี่สิบนาฬิการะหว่างที่น้องต้นข้าวนั้นได้ขึ้นโชว์
รุ่นอะไรโอ้ย อย่าไปถ่ายเขาดูหรอก
ด้านบนเวที
อืม
อายเขา
นะครับจนกว่าน้องต้นข้าวนั้นอาจจะโชว์จบและลงจากเวที
เออ เออเอา
นะครับท่านก็จะทำหน้าที่ของท่านนะครับทางด้านของหน่วยสายภาพยนตร์และก็ลิเก
ขอบคุณคุณลุงพลครับผมอ่ะ รอรอการแสดงคอนเสิร์ต นะครับ เออ
นะครับก็ขอแจ้งให้ได้รับทราบด้วย
สุดยอดเลย เออเอานี่ครับลุงพลมาถึงแล้วครับ
นะครับขอแจ้งให้รับทราบในโอกาสนี้ด้วยนะฮะ
เอา นั่งพักผ่อนบางที่โอ้
นะครับในตอนนี้มีโอกาส
อ่านั่ง
เยอะแล้ว
ให้ท่านได้เปิดระบบนะครับก็ขอเชิญได้เลย
ก่อนก็ได้อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งพักก่อน
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภาพ